สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ อาหารเย็นค่ะ อาหารเย็นเจ๊ตุ่ม ลาบหมูค่ะ ผัดเครื่องในค่ะ แล้วก็อันนี้ แกงเปิดหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ แกงเปิด อันนี้แกงเปิดคุณป้าเอามาให้นะคะ อันนี้ซื้อค่ะ ซื้อแกง อันนี้ลาบหมูค่ะ ลาบหมู อาหารเย็นนะคะ วันนี้อาหารเย็นเจ๊ตุ่ม กินข้าวด้วยกันนะคะ ลาบหมูค่ะ ผัดเครื่องในค่ะ ผัดเครื่องในไก่ค่ะ อันนี้แกงเปิดหน่อไม้ค่ะ แกงเปิดหน่อไม้ กินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ แกงเปิดหน่อไม้ค่ะ แกงเปิดหน่อไม้ อย่างนี้คุณป้าเอามาให้ค่ะ อันนี้ลาบหมูค่ะ ลาบหมู ลาบหมูอร่อยอร่อยนะคะ อันนี้ก็ผัดเครื่องในค่ะ ผัดเครื่องใน ผัดเครื่องในไก่ค่ะ แกงเปิดหน่อไม้ค่ะ แกงเปิดหน่อไม้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ้ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนในกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ แกงเปิดหน่อไม้ค่ะ แกงเปิดหน่อไม้ ลาบหมูค่ะ ลาบหมู ผัดเครื่องในค่ะ ผัดเครื่องใน กินข้าวแลงด้วยกันนะคะ กินข้าวแลงด้วยกัน อาหารเย็นนะคะ อุ๊ย ตาย